หนองฮีครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ต่อไปนี้ รัฐบาล นี่เงินฝรั่งเศสท่านประธาน เงินฟังครับ
เรา
ไม่
มีเงินฟรัง
ค่อยโอเค
มีเงินฟรังมา
ท่านประธาน
เดี๋ยวท่านช่อเทียมท่านช่อเทียม
ท่านประธานคะ
มีอะไรครับ
เงินวอนค่ะ
เงินวอนซะแล้ว
ท่านประธานที่เคารพครับ ฝ่ายค้อนของเราเนี่ยเรื่องร้อนๆที่ฝ่ายค้อนอยากให้แก้ เป็นยังไงล่ะฮะฟังท่านเสน่ห์ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ท่านคิงฮะพอได้ไหมครับ
พอได้ครับ
ฮะ
พอได้แล้วครับ
ท่านคิงครับนี่แค่เกริ่นครับ ผมยังมีท่อนสำคัญอีกนะครับท่านครับ
เอาท่อนนั้นขึ้นมาเลยครับ
เอาไว้ตอนท้ายดีกว่าท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับการที่ท่านเสน่ห์ ได้ให้ท่านนายกเองแก้พฤติกรรมนะครับ คือผมว่าบางอย่างเนี่ยท่านนายกก็อาจจะเพลาๆบ้างเช่นการเอาลูกนะฮะมาวิ่งเล่นในทำเนียบนะฮะไปไหนก็เอาผัวมาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะปกติเนี่ยเราจะไปไหนเนี่ยเราก็จะมีเมียคนก็จะถามว่าพกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอนี่ก็พกผัวไปทุกที่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนายกครับก็ นิดหน่อยนะฮะถ้าปรับได้ก็ปรับนะครับ แต่ที่ผมเห็นต่างกับท่านเสน่ห์ก็คือว่าการที่ท่านนายกไปต่างประเทศแล้วก็ไปดูดไอติมเนี่ยผมถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ท่านนายก เป็นอะไรที่น่าชื่นชม นี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์กำลังจะไปแพร่วัฒนธรรมอมแล้วดูด ให้ต่างชาติเนี่ยเขาเห็น
เป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยเหรอครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ครับ
แค่ดูดไอติมเนี่ยนะ
พอฝรั่งมาเมืองไทยได้ยินไอศครีมอมแล้วดูดโอ้ ท่านนายกเคยไปเผยแพร่แล้วมันก็จะเป็นการขยายซอฟต์พาวเวอร์มากขึ้นนะครับและประเด็นต่อมาที่ท่านเสน่ห์พูดถึงว่านี่ฮะสำคัญท่านนายกครับตอนนี้เราลำบากมากการที่มีจีนเทา เข้ามาในบ้านเราแล้วมันมาร่วมมือกับตำรวจเทาไทยเทา ประชาชนตอนนี้กินลาบเทาอยู่ สาหร่ายน้ำจืดครับไม่มีอะไรจะกินแล้วกินลาบเทาสีเขียวๆท่านประธาน
เป็นทางออกสุดท้าย
ทางออกสุดท้ายไม่มีอะไรกินแล้วท่านนายกเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับให้รีบแก้ไขด้วยท่านสมภาคเรารัฐบาลฝ่ายค้อนกำลังนำเสนอไม่จะไปอะไรอยู่ นะผมขอพูดกับท่านนะ ขวดน้ำยังมีฝาท่าน ถ้ารัฐบาลมีปัญหาเดี๋ยวผมเปิดให้ คร่าวๆ
คำคล้องจองดีแต่ว่าความหมายไม่ค่อยเกี่ยวข้องกัน
ไม่ค่อย ทุจริตเลือกตั้งคราวที่แล้วอบจ.ท่านประธานที่เคารพครับ จังหวัดตรังเขต2เข้าไปคูหาแล้วกาโนโหวตมากกว่าเลือกคนลง นี่เป็นการบ่งบอกอะไรครับ เป็นการบ่งบอกว่า มีการทุจริตคอร์รัปชันหรือบางทีก็กำลังจะบอกว่าไอ้หัวคะแนนเนี่ย มึงกินอมเงินเยอะเหลือเกิน มันก็เข้า concept เดียวกันไม่ว่าจะเลือกตั้งที่ไหนท่านประธาน เงินไม่มีหนีไปนา เงินน้อยคอยสมัยหน้า เงินมากาเลย เข้า concept เดียวกันการเลือกตั้งก็ยังทุจริตอยู่นั่นแหละครับท่านนายกครับ แล้วทีนี้ท่านจะมาส่งเสริม เรื่องการพนันออนไลน์ไอ้ปราบพวก การพนันเนี่ยออนไลน์ก่อนจะมาทำออนไลน์เนี่ยท่านช่วยปราบพวก on-site ได้ไหมหมายถึงว่าไอ้บ่อนวิ่งต่างๆเนี่ย เพราะว่าบ่อนวิ่งเนี่ยท่านประธานคนจะไปเล่นได้นี่ต้องอายุ18 ปีต้องเป็นผู้ใหญ่นะแล้วมันต้องคอยซอกซอนไปหาว่ามันบ่อนมันอยู่ตรงไหน แล้วไอ้บ่อนตรงนี้ ถามพ่อค้าแม่ค้าหน้าปากซอยบ่อนอยู่ตรงไหนเขารู้หมดเลย วินมอไซค์รู้ไหมรู้ ถามเจ้าหน้าที่ซึ่งเกี่ยวข้องอย่างลุงป้อม รู้หรือเปล่าว่าบ่อนอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
เป็นเจ้าหน้าที่แท้ๆทำไมไม่รู้
ก็บอกไม่รู้ บอกก็บอกไม่รู้
บอกไม่รู้ไงรู้ไม่รู้
เจ้าหน้าที่ภาษาอะไรรับผิดชอบทำไมไม่รู้
โอ้โห ใจเย็นบอกไม่รู้ เบาหวานขึ้นอีกแล้ว ความดันขึ้น
ท่านประธาน แม่ค้ารู้วินมอไซค์รู้แต่เจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่กับใกล้บ่อนนี่ประมาณ50 เมตรเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะทำออนไลน์เนี่ยช่วยปราบ on-site เนี่ยให้มันเรียบร้อยหน่อยนะ สิงคโปร์เนี่ย ท่านเสน่ห์เคยอภิปรายเขามีอยู่2 แห่ง เขาศึกษาหาความรู้นะเขาเข้มงวดจริงจังแต่เจ้าหน้าที่เราเนี่ยไม่ได้ โยนกันไปโยนกันมาเนี่ยขนาดตัดไฟคอลเซ็นเตอร์เนี่ย นะ ท่าน ภูมิต่ำก็บอกว่าเป็นหน้าที่ท่านอนุเทียมท่านอนุเทียมก็สั่งมาดิผมจะตัดโยนกันไปโยนกันมา กว่าจะตัดไฟคอลเซ็นเตอร์ได้ล่อไปเป็นอาทิตย์ แต่สำหรับไฟชาวบ้านเนี่ยนิดเดียวยกหม้อไปเลยท่านประธานครับ
แล้วจะเอาอะไรหุงข้าวกินล่ะคราวนี้
ก็นั่นนะดิท่านประธานอุตส่าห์เขียนไว้อย่าเพิ่งยกนะกำลังไปกู้เงินอยู่ ไปเรียบร้อย นะ ท่านประธานนะ เรื่องฝุ่น PM 2.5 มันมี บทเรียนเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยสมัยวินสตันเชอร์ชิลเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ และมีการปล่อยนะฮะ ควันเนี่ยนะฮะด้วยการเผาถ่านหินจากโรงงานต่างๆเนี่ย ทำให้ลอนดอนเนี่ยเต็มไปด้วยฝุ่นควันพิษ แล้วมันมีอากาศเย็นเข้ามาด้วย ทำให้คนที่สูดดมเข้าไปเนี่ยท่านประธาน นะนึกว่าเป็นหมอกก็สูดดมเข้าไปนะครับทำให้คนเสียชีวิตในครั้งนั้นนี่ 12,000 คน 4,000 คนเนี่ยตายภายใน 5 วันแล้วอีก 8,000 คนเนี่ยที่เหลือเนี่ยตาย หรือเสียชีวิตภายใน 3 ปี จากการที่เป็นพวกปอดบวมหลอดลมอักเสบเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนายกครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก อย่าดูแคลนนะครับท่านนายกครับ สุดท้าย เพลงมาแล้วครับท่านคิงครับ เป็นเพลงของคุณป๊อปนะกฤษณศักดิ์นะเป็น TikToker มันชื่อเพลงฝุ่นและควันเนี่ยครับฝุ่น PM หรือควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่านี่เป็นฝุ่นหรือควัน ฝุ่นมันน่ากลัวถ้าเธอได้หายใจ สูดเข้าไปเต็มๆเมื่อยามเช้า คิดว่าเป็นหมอกที่มันบางเบา หากสูดเข้าไปเต็มเป่าอาจตุยได้เลยทุกเวลาเธอจะทำให้ควันพิษ
ท่านประธานครับ
เธอจะทำให้กับฝุ่นพิษ ก็ยังคิดกันไม่ออก เธอไม่เคยสนใจ บางทีเธอทำเป็นอวดรู้ และบางคราวเธอดูไว้วัน ฉันก็เริ่มไม่มั่นใจ ทุกๆครั้งต้องใส่ หน้ากากไว้ ดูแลตัวเองทุกทีไป ไม่เห็นใคร จะตั้งใจแก้ปัญหาสักคนเย้
พรุ่งนี้เปิดห้องซ้อม